ครั้งแรกในประเทศไทยครับที่บูธของ Great Wall Motor Thailand ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง Impact Challenger เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับ และแน่นอนครับว่าเพื่อเป็นขออภัยครับและขออภัยนะฮะ และเพื่อสร้างและเพื่อเป็นไปตามมาตรการรักษาความปลอดภัย ขอความร่วมมือจากแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในการรักษาระยะห่าง Social Distancing เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านด้วยนะครับ จากยนตรกรรมที่ได้รับการยอมรับในระดับมาตรฐานสากล พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่รวบรวมมามากกว่า หกสิบ ประเทศ ชั้นนำทั่วโลก นี่คือก้าวสำคัญและบทบาทใหม่ของผู้นำและผู้เปลี่ยนแปลง ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนอุตสาหกรรม แห่งการขับเคลื่อน และแน่นอนครับว่าเราตั้งใจที่จะลดปริมาณการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมไปถึงการสร้างสภาพแวดล้อมสีเขียวที่สะอาดและดีต่อสุขภาพของคนไทยครับ คุณผู้ชมครับ จากความยิ่งใหญ่ในสายการผลิตที่ครอบคลุมหลายประเทศทั่วโลก ควบคู่ไปกับผลงานการวิจัยและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นี่คือก้าวสำคัญและครั้งแรกของโลก กับการเผยโฉม All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี รถ เอส ยู วี รถ เอส ยู วี ยอดนิยมระดับโลก รวมไปถึงรถยนต์ต้นแบบ Concept H ที่มีฟีเจอร์ล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสแบบ Freestanding ระบบ Touchpad บริเวณด้านหน้าและแผงประตูทำให้รถยนต์ Concept H ถือว่าเป็นรถยนต์ที่มีความครบเครื่อง ตั้งแต่ภายนอกจรดภายในครับ และในวันนี้ Great Wall Motor ยังได้นำยนตรกรรมแห่งอนาคต อีกหลากหลายรูปแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกท่าน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ขอเชิญทุกท่านรับชมได้นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับ
ทางด้านนี้กับครั้งแรกของโลกที่ทุกท่านจะได้ยลโฉมและสัมผัสกับยานยนต์แห่งอนาคตคันนี้อย่างใกล้ชิด All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี รถยนต์ เอส ยู วี ยอดนิยมระดับโลกที่เพียบพร้อมด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีอันล้ำสมัย ผสานกับดีไซน์อันโดดเด่น โดยแนวคิด Oriental Futurism โดยมีพื้นฐานจากปรัชญา Built by the world and for the world ที่แสดงให้เห็นถึงความมีเอกลักษณ์ และความคิดริเริ่ม โดยมีการใช้เส้นโค้งและลายเส้นที่ปราณีตเรียบง่าย ให้ความพรีเมียม ล้ำยุค
มาพร้อมดีไซน์ภายนอกสปอร์ต โฉบเฉี่ยว ดุดัน ผสมผสานทั้งความสปอร์ตผ่านกันชนหน้า โคมไฟหน้า แอล อี ดี และความแข็งแกร่งหรูหราผ่านกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยม ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี พาดผ่านเป็นแนวยาว ทำให้คุณมั่นใจ ปลอดภัยและขับขี่ได้อย่างคล่องตัว โดยรอบตัวรถออกแบบเน้นความมั่นคงและแข็งแกร่ง
ภายในออกแบบที่เน้นถึงความกว้างขวางทันสมัยและให้ความมินิมอล แต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหรา ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าแบบไร้ขอบ มาพร้อมระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แบบ Freestanding และ Touchpad ด้านหน้า และบริเวณประตูสำหรับควบคุมฟังก์ชันต่างๆ พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ให้ความคมชัดขั้นสูง ป้องกันแสงสะท้อน ทำให้คุณใช้งานได้อย่างปลอดภัย Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ ที่ให้คุณสามารถชมวิวความงาม ในขณะเดินทางเสมือนอยู่ในธรรมชาติ ทำให้สัมผัสถึงอิสระในทุกการขับขี่
พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง ด้วยแนวคิดการออกแบบที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง ซึ่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เบาะห้าที่นั่ง พร้อมเบาะคู่หน้าปรับระดับด้วยไฟฟ้า เบาะหลังพับแบบ สี่สิบ หกสิบ ทำให้สะดวกสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้เป็นอย่างดี พื้นที่จัดเก็บแบบมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับพื้นที่จัดเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ได้อย่างสะดวกสบาย ให้ความรู้สึกปลอดภัยทุกการขับขี่กับเทคโนโลยีความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยแจ้งเตือนรถ และระบบรถและระบบช่วยขับรถถอยหลังอัจฉริยะ
และ Adaptive Cruise Control อัจฉริยะ ระบบเบรกอัตโนมัติที่รองรับการตรวจจับคนเดินเท้า คนปั่นจักรยาน ระบบแจ้งเตือนจุดบอด ระบบตรวจจับสัญลักษณ์จราจร ถุงลมนิรภัย หก รุ่น และนี่คือรถยนต์ เอส ยู วี ยอดนิยมระดับโลก All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี
มาพบกับเจ้าเหมียว ora good cat รถยนต์ไฟฟ้าที่ได้เข้ามาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับคนไทยทุกคน ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยที่ผสานสุนทรียศาสตร์ งานดีไซน์แนว Retro Futuristic มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Intelligent Multi แอล อี ดี ที่ช่วยประหยัดพลังงาน Panoramic Sunroof และล้ออลูมิเนียมอลลอยขนาด แปด นิ้ว พร้อมแพลตฟอร์ม จี ดับเบิลยู เอ็ม Lemon ที่เป็น modular ปรับยืดหยุ่น เพื่อรองรับฐานรถยนต์และแบตเตอรี่ขนาดต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแบตเตอรี่ของ ora good cat สามารถโลดแล่นได้ที่ระยะไกลสูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ ora good cat ยังมาพร้อมการเชื่อมต่อและระบบสั่งงานอัจฉริยะ หรือ Intelligent Connectivity รวมไปถึงการควบคุมรถจากระยะไกล หรือ Telematics อีกด้วย
อีกหนึ่งรุ่นกับเจ้าเหมียวไซส์กระทัดรัด Ora Black Cat รถยนต์ไฟฟ้าแฮชแบ็กห้าประตูขนาดเล็ก ที่มาพร้อมกับความน่ารัก มีเสน่ห์ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี ที่สามารถขับขี่ได้ในระยะทางไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง
และพลาดไม่ได้สำหรับทางด้านหลังของผมครับ กับ โฮเออร์ อี วี รถกระบะไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้แรงบันดาลใจจากตัวอักษรภาษาจีนคำว่าเข้า ซึ่งมีความหมายสื่อถึงความทรงพลัง สะท้อนคอนเซ็ปต์ Power Peak และ Perfect ของแบรนด์ Great Wall Pickup ด้วยการออกแบบที่โดดเด่นสะท้อนความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ยานยนต์ที่ทรงพลัง พร้อมท้าทายทุกเส้นทางด้วยมิติรถที่ดูกว้างขวาง แต่ดุดันด้วยกระจังหน้าแบบสปอร์ต มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ไฟท้ายที่ดูโฉบเฉี่ยว และล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ภายในห้องโดยสารมีความกว้างขวางเหมือนรถยนต์ เอส ยู วี อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และตัวถังที่มีโครงสร้างที่แข็งแกร่ง เหนือกว่าทุกข้อจำกัด ให้คุณออกเดินทางไปพร้อมกับโฮเออร์ในระยะทางวิ่งสูงสุดถึง สาม ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง และนี่คือ Poer อี วี ขับขี่สนุกปลอดภัย มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ครับ
และทั้งหมดนี้คือยนตรกรรมแห่งอนาคตที่บูธของเราในวันนี้ครับ ที่บูธของ Great Wall Motor Thailand ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ครับ และทุกท่านยังสามารถสัมผัสความพิเศษเพิ่มเติม ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code และดาวน์โหลด จี ดับเบิลยู เอ็ม Fun App และเยี่ยมชมจุดกิจกรรมต่างๆของเราครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ อาร์ Interactive Product สัมผัสรถยนต์สุดใกล้ชิด Haval Ora Good Cat Ora Black Cat รวมไปถึง Intelligent Cabin Global Footprint of Great Wall Motor อี วี Tech Zone เอ อาร์ Magic Mirror เมื่อสะสมคะแนนครบทั้ง เจ็ด จุดเป็นที่เรียบร้อย ท่านสามารถนำคะแนนมาแลกรับเครื่องดื่มที่ จี ดับเบิลยู เอ็ม Bar พวงกุญแจที่ระลึก ดี ไอ วาย Workshop รวมไปถึงรูปภาพที่ระลึกจาก Information Counter ครับ รวมไปถึงสำหรับท่านใดครับที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามกับ Intelligent Ambassador ประจำบูธของเราได้เลยนะครับ และแน่นอนครับว่าวันนี้เราได้นำรถยนต์ Ora Good Cat มาให้ทุกท่านได้สัมผัสประสบการณ์อย่างใกล้ชิด ซึ่งวันนี้เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อบริเวณด้านข้างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับในนามของ Great Wall Motor ประเทศไทยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่มอบความไว้วางใจ และให้โอกาส Great Wall Motor ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนวัตกรรมและเทคโนโลยีอัจฉริยะ เพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่แบบไร้ขีดจำกัด และนำคุณสู่อนาคตที่ดียิ่งกว่า สวัสดีครับ